สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาขยายแหนแดงแบบง่ายๆเลย อันนี้เราใส่ น้ำไปแล้วแหนแดงพันธุ์ไมโครฟิลล่าของคุณต้น เกษตรต้น ไปดูช่องคุณ ต้นเกษตร Channel ติดต่อหาซื้อได้นะจ๊ะแหนแดง อันนี้เราใส่น้ำไว้ประมาณนี้เท่านั้น เพราะเรากลัวฝนตก วันที่เราถ่ายนี่คือเมื่อคืนนี้ฝนตก พอสมควรนะน้ำมันก็เลยแบบท่วมขัง แต่เดี๋ยวอีกสักพักมันก็ ซึมลงดินหมดแล้ว เพราะดินบ้านเรา ไม่ใช่ ดินเหนียว ดินร่วนซุย เราอัดพวกน้ำหมักไว้แล้ว เติมน้ำหมักใส่เข้าไป นี่น้ำหมัก นี่น้ำหมักนะ น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมัก สารพัด นี่ใส่เข้าไปเติมเข้าไป แบบนี้เติมปุ๋ยก่อน นะ มีฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ มีสารพัดน้ำหมักอะน้ำหมักเศษอาหารก็มีใส่ไป เราใส่ประมาณนี้นะ เวลาเราตักน้ำหมักมาใส่เราใส่เต็มนี่เลยนะ แล้วก็ตักแหนแดงใส่เลย อุ้ยง่าย ง่ายแทะ นี่ดูสิ พันธุ์ไมโครฟิลล่าที่ กรมวิชาการเกษตรเขาเอามาวิจัยนะ ซึ่งมีไนโตรเจนสูงมาก แล้วก็ใช้เลี้ยงสัตว์ได้เป็นอย่างดี สัตว์ก็จะได้ธาตุอาหารจากแหนแดงนี่ค่อนข้างสูงมากเลยนะ พวกสัตว์ต่างๆที่ได้กินแหนแดงเนี่ย เขาจะทำให้ ร่างกายเขาแข็งแรงสมบูรณ์ เพราะว่ามีธาตุอาหารสูง แล้วก็เอาไปใส่ปุ๋ยต้นไม้นี่ไนโตรเจนสูงมาก ต้นไม้ก็จะงาม นี่คุณต้นให้มา เรายังไม่เคยให้อะไรคุณต้น <laughs> เนี่ยใส่แค่นี้เนี่ย ให้นับจากวันนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวคอยดูนะ เขาจะแบบขยายเร็วมาก ยิ่งถ้าใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป อุ้ย เขาจะโตเร็วมาก อันนี้ก็เพิ่งใส่ให้ น้องบีไปนะเนี่ยตักนะ เพิ่งจะตักใส่ให้ต้นแตงกวาน้องบีไปนะเนี่ย เนี่ยช่องแม่บีปลูกผักเนี่ย เห็นป่ะ เริ่มละ เริ่มเดี๋ยว นี่ ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกๆคน เพิ่งจะถ่ายไปนะ แต่เราก็จะอัดคลิป ไปเรื่อยๆก่อน คลิปนี้จะปล่อยตอนไหนไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เนี่ยแค่นี้เอง ขยายแหนแดงง่ายๆ เดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยว อีกสักประมาณ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดู คือเขาจะมีการขยายตัวได้รวดเร็ว เพราะฉะนั้นกรมวิชาการเกษตรเขาเลยให้เกษตรกรเนี่ย สนับสนุนให้เกษตรกรเลี้ยงแหนแดง ขายด้วย ขายดีด้วย อะไรที่มันมีประโยชน์ เราก็นำมาเสนอแบ่งปันกันนะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ กดติดตามได้เลยเพื่อนใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวกัน พยายามจะถ่ายขึ้นปกคลิปให้มันดูดีๆหน่อย <laughs> นี่โอเค สวยงาม หรือจะถ่ายแบบนี้ดีแล้วแบบนี้แหละดีละ นะ เดี๋ยวกันเอาใหม่ สวยงาม ไปแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อสู้ไปด้วยกัน อัดคลิปสั้นสลับคลิปยาวอยู่แบบนี้แหละนะ คลิปสั้นมันก็ตามซับมาให้เรา คลิปยาวมันก็เติมชั่วโมงมาให้พวกเรา จูงมือสู้กันไปด้วยกัน เหนื่อยมากก็พัก พักหายเหนื่อยแล้วก็ลุยต่อเลยนะจ๊ะ ไปแล้ว แค่นี้นะ